สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนเด้อเจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูไซเนาะตอนนี้ก็ใส่เครื่องเก่าเด้อถ่ายเด้อ เครื่องใหม่แบดเบิร์ดเนาะพี่น้องเนาะเราก็ใส่เครื่องเก่าในการถ่ายคลิป ยังให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละเนาะก็ยังไงก็ฝากติดตามหน่อยเด้อจ้าแบดเบิร์ดเนาะแล้วสิค่อยลงคลิปให้เบิ่งนำหลังเนาะอ้าน้ำพุน่ะนะ ผู้ใดเคยเห็นกะ สามีค่ะหันมาแน่
เอายิงดาวยิงดาวพี่น้อง
อืมสวยงามมาเลยงามแฮง แสนสบายยิ่งหอมหวน สนสาทั้งมวล มีสีเส ห่วงสามัคคี เป็นที่น้องเดียว ต่อสู้เด็ดเดี่ยวสร้างชีวิตใหม่ อ่าพี่น้อง มันไป อ้าว อ้าย ดินแดนแห่งนี้สุดที่ล้ำค่า อ้ายงามมาเลย ได้ถ่ายรูปให้ฉันแน่ งามเลยนะโห เออเปิดน้ำพุ งามมาดิ งามมาเลยพี่น้อง งามมาเลยน้ำพุเขาประตูไซเด้อยามค่ำคืนเนาะ โลกไม่สับสนงามมาเลย เบิ่งน้ำพุน้ำกันเด้อจ้าอยู่ประตูไซเนาะ มาดูน้ำพุด้วยกันนะคะอยู่ที่ประตูชัยเวียงจันทน์เจ้า อยู่ที่เวียงจันทน์จ้า ต่อสู้เด็ดเดี่ยวสั่งสิ
สีดาวเป็นอะไรเฮ้ยงามบ่เฮ้ย
นี่นี่ตัวนี้งามนี่นี่นี่ตัวนี้อ่ะ
ตื่นเต้นอยู่เฮ้ย
โอ้ อ้าย กระเทยบ่เคยเห็นกันจากสี่ละค่ะ
หน้าเบิ้ง
กระเทยหาดน้ำ แค่ภัย แค่ปลดปล่อยนี้ จะรักษาศักดิ์ศรี แผ่รัศมี ไป ในทั่วแดนนา
แต่ผู้คนค่ะ งามพี่น้องงามสวยงาม
งามมาเลยพี่น้อง โอ้ตัวนี้เห็นก็งาม พูน อ้ายมีหยาดฝนด้วย
ตอนทุกคนจะ
พูน
กำลังจับ โทรศัพท์มือถือ จ้องถ่ายภาพ แต่ละคนเนาะ อันนี้รอบๆ
เพิ่นจะเปิดเพลงเพลงไว้ก็ไว้ตามเสียงเพลงเนาะน้ำพุ อ๋อมีฟ้าเหลื่อมทางหลังนะพี่น้อง ประตูซ้ายเด้ออยู่เวียงจันทน์เนาะยามค่ำคืนเฮา งามคือหยังนี่ ผู้ใดบ่เคยเห็นก็มาเบิ่งเด้อ <laughs> ยินดีต้อนรับเนาะ ปาดปาดฟ้าเหลื่อม
ได้บรรยากาศค่ะ
นี่แมปเยี่ยมแมปเยี่ยมแมปพี่น้องฟ้าก็ได้
แต่เมื่อวานนี่ฝนตกแทบทั้งวันพี่น้องจะ
อืมจะแม่นงาม บรรยากาศคนก็หลายอยู่เนาะ ยามค่ำคืนเนาะ กล้องอาจจะบ่ชัดเด้อพี่น้องแบตแบตเครื่องนั้นเบิดเนาะใส่เครื่องเก่าเนาะ โอ้สามีสาวเอื้อยเล่นโทรศัพท์อยู่ นางคือนางไม่สนใจอะไรนางอยู่กับโลกส่วนตัวของนางตอนนี้ ก็มีนักท่องเที่ยวหลายบ่อนหลายคนเนาะมา ถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศเนาะภาพสวยๆน้ำตกงามๆน้ำพุงามๆเนาะ อันนั้นหนึ่งนะหันก็คือทีมงานของพวกเรานี่แหละเนาะที่มา นาเทนก็นั่ง อู้จะแม่นเด้ อ้า จะมันงามมันดีเนาะ เพิ่นจะจัดไฟแสงสีใส่นะพี่น้องมันก็สีงามตามสีสีของไฟนั่นแหละเนาะ เห็นปะ ไฟแสงสีขึ้นยังก็สีงามคือไฟแสงสีนั่นแหละพี่น้อง อ้า น้ำตกตาดกับบ่ปานความสูง อ่า อ้า ปานตัวนี้งามมาดิ มันเบิ่งใกล้อาจจะบ่เห็นชัดนะพี่น้องก็เลยเบิ่งไกลนี่ ประตูซ้ายยามค่ำคืนเนาะ
แลนด์มาร์คของ เวียงจันทน์
เพลงดังแฮงก็ขึ้นสูง คนก็หลายนะพี่น้องในบรรยากาศทางล่างเนาะ ไวอันอันคนหลายหลาย เขาก็มาเบิ่งน้ำพุคือกันนั่นแหละพี่น้องและนักท่องเที่ยวมาแต่บ่อนอื่นบ่อนไกลต่างประเทศก็มีเนาะคนมาหลายประเทศ มาเที่ยว อันนี้จะเป็นคุณอาวด้วยถ่ายคลิปนะ ก็ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ งั้นก็ฝากติดตามด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆด้วยจ้า ปกติคลิปสาวเอื้อยเนี่ยสิบ่คือหมู่ดอกจักถ่ายอิหยังแหน่ ทุกๆอย่างเลย เห็นหยังถ่ายเอาเห็นหยังถ่ายเอา พอเราจะไปเบิ่งข้างนั้นเนาะ เป็นอะไรเนี่ยนะพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็นอีกมุมหนึ่งเด้อเจ้าอันนี้จะเป็นมุมอีกข้างหนึ่งเนาะ จะบ่เห็นประตูไซเนาะจะเห็นเป็นหออัน หออิหยังเพิ่นเนาะ ประตูไซจะอยู่อีกข้างหนึ่ง งามเด้ อืมจะแม่นเด้ พี่น้องงามบ่ คุณอาจจะอยู่โซนนู้นนะคนเยอะมาก อืม อืม แหล่งท่องเที่ยวแห่งของเราอีกแห่งหนึ่งเนาะอยู่ในเวียงจันทน์เนาะ ยามกลางคืนเพิ่นจั่งเปิดยามกลางวันเพิ่นก็บ่ค่อยเปิดดอกอื้อฟ้าก็เหลื่อม อันก็คือประตูไชยามค่ำคืนเนาะ ปกติมันขึ้นเทิงได้เนาะแต่นี่เพิ่นบ่ให้ขึ้นเพิ่นปิดการ ขึ้นเพราะว่าเพิ่นยังซ่อมแซมได้อิหยังเนาะสวยก็บ่รู้คักเนาะ เพิ่นปิดปกติอาจจะขึ้นอยู่ชั้นชั้นสองชั้นเทิงนั่นแหละพี่น้องขึ้นไปยืนเบิ่งบรรยากาศได้อันนี้คือ ขึ้นบ่ได้เนาะช่วงนี้เพิ่นปิดเนาะ จะแม่นสูงเนาะอันตัวกลางนะ มาเบิ่งประตูซ้ายแล้วก็สิได้กลับจ้ะ ไปไสเบิดแล้วเนาะ ทีมงานเรา ฟ้าก็ฮ้องพี่น้องจ๋า ทางหลังฟ้าฮ้องฟ้าเหลื่อม ก็สิได้เดินทางกลับแล้วล่ะเนาะ เรามาเบิ่งพอแบบ
สวยพี่น้องสวย
เบิ่งภาพงามๆยามค่ำคืนเนาะ ก็สิมีดอกไม้เนาะ ดอกไฟ ประดับด้วยนะคะ อันนี้ก็คือดอกอิหยังเพิ่นเนาะ ยิงหลิ้น
เอ่อรถตู้เขาเจ้ารออยู่
เดินทางกลับก่อนนะคะพี่น้องคะยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้า นี่ขึ้นรถเนาะขึ้นรถแล้วก็เมือเลย เห็นผู้ชายหล่อแล้วก็ได้ <laughs> แต่แม่นเนาะ อันนี้ก็คือบอนย่างลิ้นยามกลางคืนเด้อยามค่ำคืนนะคะ รถเราจะอยู่คันใดเอาผัวสา สามีสะเอื่อย ยืนยัง <laughs> เพิ่นยืนหายังนะ ฮะ รองเท้าใหม่ซื้อแล้วก็ใส่เลยนะคะ อันนี้คือรถของเราเนาะ ที่เราจะมาในวันนี้ <laughs> เป็นไงบ้างคะคุณอาเหนื่อยไหม
คุณอาเหนื่อยค่ะหิวข้าว
เหนื่อยมากหิวข้าวด้วย
ฝนก็สิตกเลยพี่น้องไอ้ฟ้ามันแลบแล้ว
น่าจะไม่ไหว แม่น เราก็สิกลับก่อนนะคะพี่น้องค่ะเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะ จะแม่นเลิศเลอเพอร์เฟกต์อีหลี จะแม่นสวยงาม บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าเด้อฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากติดตามด้วยนะคะ
หมดหรือยัง
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ